เดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกัน เราใช้ระยะเวลาในการพูดคุยกันประมาณ 23 นาที
จับเวลาได้เลยใช่ไหมคะ
นะวันนี้เราจะคุยเวลาเราใช้เวลาคุยกัน 23 นาทีนะไม่เกินนี้ ก็ขอเริ่มต้นขึ้นเลยก็แล้วกันท่านใดที่สะดวกแล้วนะยังไม่ต้องส่งท่านยังไม่ต้องส่งใครหรือว่ายังไงก็เชิญมานั่งคุยกันด้านหน้าได้ เอาละ สิ่งที่จะคุยให้ฟังวันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ตัวหลวงพี่เองได้มีโอกาสไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่นใช้เวลาในการเรียนเรื่องนี้อยู่2ปี นะ2ปีแต่จะมาสรุปให้เราฟังภายใน23นาที ตรงนี้นะก็ถือว่าย่นย่อระยะเวลาในการสร้างบารมีของพวกเรากันลงไปนะจ๊ะ คำถามสิ่งแรกเลยที่อยากจะพูดกับพวกเราฟังก่อนว่า วันนี้วันเข้าพรรษาถูกไหมเอ่ย เมื่อวานนี้วันอะไรเอ่ย วันอาสาฬหบูชาอย่างที่เคยกล่าวให้กับพวกเราทราบไปใช่ไหมเอ่ยเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาที่ถือว่าเป็นบทเริ่มต้น ในธรรมะทั้งหมดที่มีมาในพระไตรปิฎกทั้งหมดบทนี้ถือเป็นบทที่หนึ่ง นะบทที่หนึ่งเรียกว่าธรรมจักรกัปปะวัตนสุตตะ นะเราใช้คำว่าสูตรใช่ไหมสูตรจริงๆเราใช้คำตามภาษาสันสกฤตแต่ถ้าเป็นคำว่าสุตตะนี่คือใช้ตามภาษาบาลี นะครับธรรมจักกะ จักรแห่งธรรมใช่ไหมฮะธรรมจักรเนี่ยธรรมจักกะตัวนี้คือจักรแห่งธรรม กัปปะ วัตนะแปลว่าทำให้หมุนไป สุตตะก็คือพระสูตรพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของการเคลื่อนจักรแห่งธรรม เพราะว่าในการแสดงธรรมครั้งนั้นมีผู้ที่บรรลุธรรมคือพระอัญญาโกณฑัญญะอันนี้เราทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะทำให้ท่านเนี่ยจากบุคคลธรรมดากลายเป็นพระโสดาบัน จึงทำให้มีพยานรู้เห็นการตรัสรู้ธรรมว่าเกิดขึ้นได้จริง จำได้ใช่ไหมอันนี้นะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้แสดงปฐมเทศนานี้ให้กับพระปัญจวัคคีย์ได้ทราบ แล้วก็มีผู้บรรลุธรรมตาม หลังจากนั้นตลอด 45 พรรษาตรงนี้ถ้าเราพูดในความหมายกว้างๆ ธรรมะทุกบทถือว่าเป็นธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทั้งสิ้น เพราะเป็นการยังเป็นพระสูตรที่ว่าได้ทำให้จักรแห่งธรรมเนี่ยเคลื่อนไป ตลอด 45 พรรษาของพระองค์ถ้าว่าโดยความหมายโดยกว้างจะว่าแบบนี้ถ้าว่าโดยสังเขปจะหมายถึงพระสูตรนี้พระสูตรเดียว โอเคนะอันนี้คือความหมายโดยแคบนะเดี๋ยวโดยสังเขปกับโดยกว้างจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่พระองค์ได้ ดับขันธปรินิพพานไปแล้วพระมหากัสสปะได้ทำการรวบรวม คำสอนทั้งหมดตลอด 45 พรรษา โดยมีพระอานนท์เนี่ยเป็นผู้ที่ ตอบคำถามว่าพระองค์แสดงธรรมบทไหนเนื้อหาเป็นยังไงให้กับใครบ้าง แล้วหลังจากนั้นนะก็พระภิกษุก็สวดสาธยายรวมกันอีกครั้งหนึ่งจึงเรียกว่าสังคีติ แปลว่าการสวดพร้อมๆกัน เรียกว่าสังคีตินะครับตอนหลังเรามาใช้ว่าสังคายนาสังคายนาเรามาใช้แบบนี้กันโอเคนะครับอันนี้พอเสร็จแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคณะสงฆ์อยู่เป็นปึกแผ่นได้ประมาณ1ศตวรรษ คือ100ปีหลังจากนั้นก็มีการแยกออกเป็นนิกายต่างๆครั้งแรกมีการแยกออกเป็น2นิกาย ชื่ออาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเล่าให้ฟังนิกายแรกเลยเรียกว่าเถรวาทคุ้นไหม อันนี้ชื่อเนี่ยคุ้นมากเลยเถรวาทแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเถรวาทนะเขาเรียกว่าสัทวีระ สัทวีรวาทชื่อไม่เป็นไรฟังไว้เล่นๆเพราะเดี๋ยวมันจะมีชื่อพิเศษค่อยๆหลุดออกมาอีกเรื่อยๆ อีกนิกายหนึ่งชื่อว่ามหาสังคิกะเคยได้ยินไหมมหาสังคิกะฟังเล่นๆนะเอาง่ายๆว่าเป็นนิกาย A กับ B แล้วกันดีไหมงี้ฟังสบายใจ A กับ B ก่อนละนะ100 ปีแรกจาก1ไม่เคยมีนิกายเลย พอหลังจาก100 ปีแยกออกเป็น2นิกายคือ A กับ B นะฮะนั่นนะแล้วคณะสงฆ์ก็อยู่อย่างเงี้ย2นิกายเนี้ย ไปอีกประมาณสักช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆแยกนิกายกันออกไปเป็นนิกายอื่นๆอีก จนกระทั่งมาถึงในยุคของพระเจ้าอโศก คือหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยประมาณ200 ปีเศษ นะฮะจึงได้เกิดมีนิกายทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้น 18-20 นิกาย ปรินิพพานใหม่ๆไม่มีนิกาย100 ปีแรก มี2นิกาย อีก100 ปีถัดมามีอีก เพิ่มขึ้นมาอีก 18-20 นิกาย นะครับชื่อก็จะค่อยๆชื่อก็จะแบบมีเช่นว่ามหีสสกะ ธรรมคุปตกะ โลกตระวาทะ แล้วก็มีอะไรอะสรวาสติวาทะ เหล่านี้เป็นต้น จะมีชื่อพิเศษพิเศษชื่อเหล่านี้ที่ปรากฏมาถึงปัจจุบันทำไมถึงปรากฏมาในคัมภีร์ปรากฏมาในหลักศิลาจารึกปรากฏมาในคัมภีร์ที่มีการค้นพบ แต่นิกายอื่นๆที่ไม่ได้พูดมานอกเหนือจากชื่อที่เมื่อสักครู่นี้ที่ไม่ได้กล่าวขึ้นมาสาเหตุสำคัญเป็นเพราะว่า ไม่มีคัมภีร์หลงเหลือมาถึงปัจจุบัน ในบรรดา18นิกาย 18-20 นิกายตรงนี้ที่พูดถึงเนี่ยถามว่า ปัจจุบันเนี่ยมีหมู่สงฆ์หมู่ไหนที่หลงเหลืออยู่บ้าง เหลือนิกายเดียวคือ เถรวาท ที่หลงเหลือมาถึงในปัจจุบันนอกนั้นไม่มี นอกนั้นไม่มี นะครับ มหายานเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในระยะเวลาที่พูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยมหายานยังไม่เกิด มหายานยังไม่เกิด มหายานมาเกิดเมื่อไหร่มหายานมาเกิดหลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานมาแล้วประมาณเกือบ500ปี มหายานถึงค่อยเกิดเกิดมาจากไหน ปัจจุบันนักวิชาการวิจัยมาแล้วประมาณ100 กว่าปียังหาคำตอบไม่ได้ ว่ามหายานเกิดมาจากไหนบ่มีพ่อบ่มีแม่เกิดมาแบบ เกิดมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเกิดมาจากไหน งงไหมแล้วเจริญรุ่งเรืองในประเทศ จีนใช่ไหมเอ่ยเกาหลีญี่ปุ่น เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะแต่พอถามว่าตัวเองเกิดมาจากไหน ไม่รู้ ไม่มีปัจจุบันพยายามค้นหากันมาวิจัยกันมา100 กว่าปียังบอกไม่ได้ว่ามหายานเกิดจากอะไรเกิดมาจากไหน
พระองค์แรกที่ไปจีนนี่ก็เป็นมหานิกายแล้ว
ไม่ใช่ มหายานใช่ไหม คืออย่างนี้ พอพระคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอหลังจากพอต้องเข้าใจนิดนึงว่าพอในสมัยนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีนิกายเกิดขึ้นในอินเดียใช่ไหม18นิกายกระจายตัวกันอยู่ทั่วอินเดียในปัจจุบัน เสร็จแล้วเนี่ยมหายานก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันในอินเดียเพราะฉะนั้นมหายานกับ18นิกายเนี่ยอยู่ด้วยกัน แล้ว2นิกายเนี่ยก็มีบางส่วนที่ไปตามเส้นทางสายไหม แล้วก็เพราะว่าจะไปจีนได้เนี่ยต้องออกจากอินเดียก่อนถูกไหมออกไปทางในกัสมิระซึ่งก็คือคันธาระถ้าเราเคยได้ยินชื่อนี้กันก็วิ่งไปตามเนี่ยแล้วก็ประเทศที่แบบลงท้ายด้วยคำว่าสถานทั้งหลายอ่ะ เช่นอัฟกานิสถานวิ่งไปตามเส้นทางสายไหมถึงค่อยเข้าจีนได้แล้วค่อยไปเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นถูกไหมฮะมันจะออกเส้นทางนี้มันเหลือทางออกทางเดียวเพราะมันมีภูเขาหิมาลัยกั้นไง เหลือทางออกมันเหลือช่องเดียวแล้วสมัยนั้นคือสมัยของพระเจ้ากุสานะ พระเจ้ากุสะใน ราชวงศ์กุสานะเนี่ยโดยพระเจ้ากนิษกะเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ย อาณาเขตของพระองค์เนี่ย มันไปถึงทางบางส่วนของที่ปัจจุบันเป็นพวกเอเชียกลางไง มันเลยทำให้ทางออกเนี่ยมันเปิดออก แต่สมัยก่อนที่เป็นเฉพาะอินเดีย เส้นทางเนี่ยไม่เปิดออก เมื่อไม่เปิดออกพุทธศาสนาเลยอยู่เฉพาะในอินเดีย แต่พอมาถึงราชวงศ์กุสานะ ทางออกเนี่ยราชวงศ์เนี่ยแผ่ขยายพื้นที่ทางฝั่ง เปอร์เซีย แถวนี้ออกไป ติดทาง ทะเลสาบแคสเปียน มันเลยทำให้เส้นทางนี้มันเปิดออกเหมือนประตูมันเปิดออกพอประตูเปิดออกปั๊บก็เลยมุ่งทำให้พุทธศาสนาเนี่ยไหลออกไปตามเส้นทางสายไหมแล้วก็เข้าสู่จีน เกาหลีแล้วก็ ญี่ปุ่นในระยะเวลาต่อมาส่วนเถรวาทเนี่ยลอยลำหน่อย เพราะว่าโชคดีว่าในสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยลงมาแล้วที่ศรีลังกาและจากลังกาก็แผ่ขยายออกมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงมาเป็นประเทศที่นับถือเถรวาทกันอยู่ที่ยังอยู่ในปัจจุบัน นะครับเมื่อกี้กลับไปที่ว่า18นิกายที่ว่าเนี่ยหลงเหลือแค่นิกายเดียวที่ มีพระสงฆ์เหลือลงถึง เหลือถึงในปัจจุบันเนี่ยนั่นก็คือเถรวาท เท่านั้นส่วนนิกายอื่นเมื่อสักครู่นี้หายสาบสูญหมดเลยเหลือเฉพาะคัมภีร์ที่หลงเหลืออยู่บ้างถูกขุดพบบ้างเป็นใบลานไม่สมบูรณ์บ้างเก่าๆแก่ๆบ้าง แล้วก็บางส่วนเนี่ยที่ต้องบอกว่าโชคดี ที่พุทธศาสนาเหล่านี้เข้าไปสู่เมืองจีน แต่ที่เข้าไปขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าไปเฉพาะมหายานนะอย่างที่บอกเนี่ย ทางฝั่ง18นิกายเนี่ยเข้าไปด้วยแต่เข้าไปไม่ทั้งหมด และอยู่ได้ไม่หมดแต่ที่เหลืออยู่รอดมาได้เนี่ยคือเป็นของฝั่งมหายานเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคัมภีร์หลายๆคัมภีร์เนี่ยที่ถูกนำไปจาก ต้นฉบับที่เป็นภาษาสันสกฤตเนี่ยจึงถูกไปแปลเป็นภาษาจีนโบราณ อยู่ในเมืองจีนและเก็บมาถึงในปัจจุบัน โชคดีมากที่มีที่ถูกแปลเป็นจีนโบราณเพราะไม่งั้นจะไม่เหลือเลย จะไม่เหลือเลย นะจะไม่เหลือมาให้เราได้เห็นถึงในปัจจุบันนี้เลย นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ถามว่าทำไมเล่านี้ให้ฟังเพราะกำลังจะเล่าให้เราฟังว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่เราสวดกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพียง3เวอร์ชั่นที่อยู่ใน23เวอร์ชั่นที่มีอยู่ทั่วโลกถึงปัจจุบัน นะฮะอันนี้ไม่นับคัมภีร์ที่อยู่ทางฝั่งมหายานนะที่มหายานเนี่ยดึงเอาไปเป็นเอาเขาว่า reference ไปแล้วไปเขียนเป็นมหายานต่อเนี่ยอันนี้ไม่พูดถึง เอาเฉพาะที่เหลือใน18นิกายนี่แหละ หลงเหลือตรงนี้แล้ว มาทำให้เห็นถึงในปัจจุบันเนี่ยหลงเหลือถึงเป็นเราในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะฮะเอาก่อนนิดหนึ่งที่เราสวดกันเนี่ยเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังจำได้ใช่ไหมที่เราสวดไปตรงนี้เนี่ย เรานำมาจากไหนเรานำมาจากที่อยู่ในส่วนของพระสูตรที่ชื่อว่า พระสูตรที่อยู่ในสังยุตตนิกาย เป็นพระสูตรขนาดไม่ยาวมาก ขึ้นว่าเอกเนี่ยเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาแล้วก็ไล่เรื่อยไปใช่ไหมเอ่ยแล้วก็ถึงจบที่บอกอัญญาสิวัตโพโกนดันโยอัญญาสิวัตโพโกนดันโยติ อิติหิทังอายสมโตโกนดันยาสอัญญาโกนดันโยทเววนามังอโหสีตินี่คือจบในส่วนของแค่นี้อยู่ในสังยุตตนิกาย แล้วก็เนื้อหาแบบเดียวกันอยู่ในพระวินัยปิฎก เป็นส่วนที่ตรงนี้จะมีเรื่องราวด้วยเป็นเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงเรื่องนี้ให้กับพระปัญจวัคคีย์ฟังเป็นสตอรี่เลยหลังจากนั้นมีอะไรต่ออันนี้คือถูกบรรจุเอาไว้ในส่วนของที่เป็นพุทธประวัติ ที่อยู่ในพระวินัย2อันแล้วนะแล้วก็อยู่ในขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคชื่อฟังเล่นๆเป็นพระไตรปิฎกเหมือนกันอยู่ในขุททกนิกาย เป็นส่วนที่ยกธรรมจักรขึ้นมาเป็นตัวตั้งแล้วอธิบายขยายความทีละคำ เช่นจักขุคืออะไร ญาณังคืออะไรจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเหล่านี้คืออะไร เพราะฉะนั้นในของเถรวาทเราเนี่ยจะมีเพียงแค่3เวอร์ชันเท่านั้นที่เนื้อหาเหมือนกัน แต่นอกจากนั้นจะไปปรากฏอยู่ในคัมภีร์ของนิกายอื่นๆเช่นมหีสาสกะ เช่นธรรมคุปตกะ มหาสังคิกะสารวาสติวาทะ เหล่านี้นะครับและที่อยู่เยอะที่สุดเลยคือสารวาสติวาทะเพราะว่าหลังจากที่พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอยู่พักหนึ่งสารวาสติวาทะเป็นหนึ่งใน18นิกายที่มี power มากที่สุด นิกายหนึ่ง ทำให้มีคัมภีร์ที่เกิดขึ้นในนิกายเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ก็น่าเสียดายว่าแต่แล้วท้ายที่สุด นิกายนี้ก็ไม่มีหมู่สงฆ์ที่รักษาคัมภีร์มาได้จุดที่ไม่สามารถรักษาพระศาสนาเนี่ยรักษานิกายของตัวเนี่ยมาได้ถึงในปัจจุบันเหมือนอย่างของฝั่งเถรวาท นะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจะ เกิดอยู่เยอะแยะมากมาย เลยตรงนี้นะแล้วก็บางส่วนก็ถูกนำไปนะกลายเป็นคัมภีร์ส่วนหนึ่งของพุทธประวัติ พุทธประวัติแบบพิสดารนะที่เป็นพุทธประวัติของ ตอนหลังเนี่ยถูกนำไปบรรจุไว้เป็น ส่วนหนึ่งของคัมภีร์มหายาน ชื่อว่าลลิตาวิสตระ คุ้นไหมฮะ ไม่คุ้นเลยนะครับ <laughs> คุณลลิตาไหมลลิตายังพอคุ้นไหมคำนี้เลยลลิตะแล้ววิสตระมาจากคำว่า มาจากคำว่าพิสดาร คือว่าพิสดารในที่ไม่ใช่หกเขมรตีลังกานะพิสดารคือเป็นการแสดงธรรมโดยเขาเรียกว่าโดยกว้างขวาง นะพวกเราเคยเปิดหนังสือสวดมนต์ทำวัดเย็นใช่ไหมหลังๆอาจจะไม่ค่อยสวดกันนะทำวัดเย็นนะสวดธรรมจักรกันใช่ไหมทำวัดเย็นอันแรกนะเขาใช้ว่าอะไรบูชาพระโดย พิสดารใช่บูชาพระโดยพิสดารในที่นี้ก็พิสดารในที่หมายความว่าโดยวิจิตรพิสดารคือโดยกว้างๆอ่ะไม่ใช่สังเขปแคบๆนะแบบโดยกว้างๆอธิบายขยายทีละคำแบบนั้นเลยเหมือนกับที่บอกว่าจักขุคืออะไรอธิบายออกมาในปฏิสัมภิทามรรคเหล่านี้เป็นต้นนะครับงานวิจัยของที่ญี่ปุ่นนะงานวิจัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยย้อนหลังกลับไปได้ปัจจุบันเนี่ยเมื่อปี 1925 ปีนี้เท่าไหร่เอ่ย ปีนี้เท่าไหร่2021 ถูกไหมคศนะคศนะคศนี้คือ 2021 ใช่ไหมของสมัยนู้นงานวิจัยชิ้นแรก งานวิจัยชิ้นแรกที่มีปรากฏออกมาเนี่ยในประวัติศาสตร์ก็คือปี 1925 ย้อนหลังกลับไปเกือบย้อนหลังกลับไปเนี่ย96 ปี ไม่เก่านี่คืองานวิจัย งานวิจัยที่แบบนักวิชาการอย่างพวกเรานี่แหละค้นกันแต่ไม่ได้หมายถึงตัวคัมภีร์นะ ตัวคัมภีร์เนี่ยมีเก่ามาตั้งแต่นั่นแหละยุคอย่างที่ว่านี่แหละยุคคัมภีร์ใบลานไล่มาเขา ท่านเจออะไรก่อนคนเนี้ยที่เป็นธรรมคนแรกเนี่ยเจออะไรก็ไปเจอนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าธรรมจักรเนี่ยมีแน่ๆคือบาลีที่เราสวดกันอันนี้แน่นอนทุกคนรู้หมดเพราะรู้เนี่ยสมัยไหนรู้เนี่ยสมัยที่สมาคมบาลีปกรณ์เนี่ยก็คือนำคัมภีร์จากอินเดียจากศรีลังกาเนี่ยกลับมาศึกษาใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นอาณานิคมของทางฝั่งอังกฤษอ่ะ เขาก็ทางสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ เอาคัมภีร์เหล่านี้มาศึกษาและตั้งสมาคมชื่อว่า Pali Text Society เคยได้ยินไหมหรือที่ใช้ชื่อย่อว่า PTS นะตั้งมาประมาณ200 ปี นะ200 ปีเสร็จท่านริชเดวิดถ้าใครเคยได้ยินชื่อนะครับก็เราวิจัยอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีแต่เราไม่รู้ว่ามีธรรมจักรของที่อื่นอยู่ด้วยจนกระทั่ง professor เทราโมโตะเนี่ยได้ไป ค้นพบคัมภีร์ที่ถูกแปลแล้วเป็นภาษาทิเบต เราเห็นภาษาทิเบตเนี่ยเรานึกว่าก็น่าจะเป็นวัชรยานใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยในคัมภีร์ทิเบตทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่วัชรยานทั้งหมด แต่ว่ามีในส่วนของคัมภีร์ที่ ของฝั่งเถรวาทเนี่ยอยู่ด้วย และคัมภีร์นี้คือคัมภีร์หนึ่งเลยที่ถูกแปลมาจากเอวัมเมสุตังเอกังสมยังของเรา อันนี้คือคัมภีร์หนึ่งมี2เวอร์ชันนะฮะมี2เวอร์ชันที่เป็นทิเบตเนี่ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ถูกแปลมาจากของฝั่งเถรวาท เสร็จแล้วก็มีถัดมาอีก2ปี ปรากฏว่าไปค้นพบคัมภีร์ใบลานไปศึกษาคัมภีร์ใบลานค้นไปค้นมาปรากฏว่าไปเจอพระสูตร ที่มีเนื้อหาเดียวกันกับธรรมจักรนี่แหละ ก็คือเป็นธรรมจักรกับปวัตนสูตรเลยแต่ถูกบันทึกด้วยภาษาสันสกฤตเป็นคัมภีร์ใบลาน และต้องบอกเลยว่าคัมภีร์นี้ถ้า นับถึงความเก่าแก่เนี่ยคัมภีร์นี้ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในฝั่งสันสกฤตนะ ถ้าไม่นับตัวที่ถูกแปลแล้วเป็นจีนโบราณ นะฮะแล้วก็พอถัดมาอีกก็มี professor คนหนึ่งก็เอาคัมภีร์ทั้งหมดเนี่ยเอามาศึกษาเปรียบเทียบทั้งหมดแล้วก็แบ่งเนื้อหาออกมาเนื้อหาข้างในจริงๆมันมีความใกล้เคียงกันนะ แต่มันจะมีบางส่วนที่มันมีความแตกต่างกันตัวอย่างเช่น อย่างของเราเนี่ยขึ้นต้นโดยธรรมจักรโดยโครงสร้างเนี่ยจะขึ้นต้นว่าให้ห่างจากหนทางสุดโต่งสองทางใช่ไหม มีสองข้อใช่ไหมแล้วก็ให้ปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทาใช่ป่ะที่เราสวดกันน่ะจำได้ไหมกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโคแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ อัตตกิลมัฏฐานุโยโคใช่ไหมแล้วก็บอกให้ห่างเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทา จำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆ บอกถึง definition ของว่าทุกข์คืออะไร ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์จำได้ไหมฮะอันนี้คือ definition นะแล้วเราก็จะมาจบกันตรงที่ว่าสัมมาสมาธิถูกไหมนี่คือท่อนแรกแล้วก็ขึ้นท่อน2เนี่ยจะเป็นเรื่องของรอบ3อาการ12ที่เป็นคำที่ซ้ำกันเยอะๆใช่ไหมแต่จะมีกันนี่คือนี่คือทุกข์ทุกข์ควรกำหนดรู้ได้กำหนดรู้แล้วสมุนี้คือสมุทัยสมุทัยควรละสมุทัยเราได้ละแล้วนี่คือนิโรธนิโรธคือความดับ ควรทำให้แจ่มแจ้ง ทำให้แจ่มแจ้งแล้ว สุดท้ายมรรคนี่คือมรรคมรรคควรทำให้เจริญทำให้เจริญเรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ย นี่ไง นี่คือทุกข์ ควรทำอะไร ทำอะไรไปแล้ว1 2 3ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค1 2 3 1 2 3 4 3 4 12ติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังนี่ไง ก็คืออะไรก็คือว่ารอบ3อาการ12ตรงนี้เป็นยังไงไม่แจ่มแจ้งเมื่อไหร่ ไม่ปฏิญาณตนเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อเมื่อแจ่มแจ้งเมื่อไหร่จึงปฏิญาณตนเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระปัญจวัคคีย์ก็ฟังแล้วก็เชื่อ แล้วก็เพราะอะไรเพราะตัวเองก็บรรลุธรรมตามที่พระองค์กล่าวแบบนั้นนี่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันมีโครงสร้างบางอย่างเนี่ยเฉพาะนิกายเดียวเลย ที่ผ่านมาไม่รู้นะตอนทำมายังไม่รู้นะในช่วงปีกว่าๆปีแรกของพี่ยังไม่ตกผลึกมาต้องเพิ่งมาตกผลึกทีหลังว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมีนิกายหนึ่งที่เนื้อหาแตกต่างกับเพื่อนเลยคือของนิกายที่บอกเมื่อกี้มี power มากที่สุด ในสมัยของพระเจ้ากนิษกะ ราชวงศ์กุสานะ ก็คือ สารวาสิวาทะ สารวาสิวาทินหรือสารวาสิวาทะเนี่ยเอาคำสอนเนี่ย มาขยับใหม่ นิดหนึ่งโดยสตาร์ทเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ได้พูดถึงทางหนทางสุดโต่งสองทางเลยนะสตาร์ทขึ้นมาเลยว่า ผู้เจ้าประทับอยู่ที่ไหนเหมือนกันเลยเอวเมสุตังเอกังสมยังภัควาเหมือนกันพาราณสียังอยู่ที่พาราณสีใช่ไหมตัดกับภิกษุ5รูปแล้วก็ขึ้นเนื้อหามาที่รอบ3อาการ12เลยโดยไม่มีเรื่องของหนทางที่ต้องห่างเว้นห่าง2ทางแล้วก็ definition ของอริยสัจสี่ไม่มีพูดถึง และที่สำคัญคือเรียงลำดับให้ใหม่ซะงั้น ลำดับยังไงนี้คือทุกข์นี้คือสมุทัยนี้คือนิโรธนี้คือมรรค ไล่เป็นแผงนี้มา แล้วถัดมาต่อมาก็คือพารากราฟที่2ก็คือ ทุกข์นี่คือ ทุกข์ควรกำหนดรู้สมุทัยควรละนิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรทำให้เจริญนึกออกไหม สลับไขว้กันแล้วสุดท้ายก็คืออะไรฮะทุกข์ได้กำหนดรู้แล้วใช่ไหมสมุทัยได้ละแล้วนิโรธทำให้แจ้งแล้ว มรรคทำให้เจริญแล้ว สลับขวางใหม่เห็นไหมฮะจากที่เราสวดกันจะของเราสวดกันจะเป็น3แล้วก็อย่างนี้4อันใช่ไหมแต่นี่คือมาแผงเดียว4เลยแล้วก็1 2 3แต่ก็ยังเป็น รอบ3อาการ12อยู่เหมือนเดิมนะแต่เนื้อหาจะสลับกันนิกายเดียวเลยคือสารวาสิวาทิน เพราะฉะนั้น
สวดก็สลับไปเลย
เขาก็จะสวดสลับกันไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทั้งหมด23เวอร์ชันของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทั้งหมดตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมั่นใจว่ามีมาเก่าก่อนตั้งแต่สมัยพุทธกาลเพราะอะไรเพราะทุกนิกายมีหมด มันเหมือนอารมณ์เราอยู่ในห้องนี้ ทุกคนถือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอาไว้หมด ถูกไหมฮะแล้วทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านไป วันดีคืนดีห่างกันไปละหลายๆปีไหนลองไหนมาดูซิวันนั้นพระอาจารย์ฐานิโยท่านพูดอะไรให้ฟังบ้างทุกคนก็มาคุยกันว่าคุยเรื่องนี้แหละ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไม่ได้ฟังเรื่องนี้ด้วยกันแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีเรียกมาประชุมรวมกันแล้วถามว่าหลวงพี่พูดอะไรเนี่ยเราอาจจะพูดไม่เหมือนกันก็ได้ ขนาดมาฟังด้วยกันยังคุยไม่เหมือนกันเลยเชื่อไหม รับรองจบรอบนี้ไปถามปั๊บกิ้งพี่พูดอะไรพี่พูดอะไรนะ ไม่ค่อยแน่ใจใช่ไหมนี่ขนาดมาฟังด้วยกันยังแบบนี้เพราะฉะนั้นมันมีบ้างที่มันแบบอาจจะแบบต่างกันนิดนึงนะ อาจจะต่างไปบ้างแต่โดยเนื้อหาส่วนรวมเนี่ยเป็นไงฮะค่อนข้างที่จะ 70-80% เนี่ย ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในทางแม้แต่ทางทฤษฎีทางตรรกะเนี่ยของนักวิชาการยุคปัจจุบันเนี่ยก็เชื่อว่ามีมาตั้งแต่ถือว่าเป็นพระสูตรยุคต้นเพราะมีเวอร์ชั่นมากมายถึง23เวอร์ชั่น แล้ว มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเหมือนกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะมาฝากกับเรานี้เพราะฉะนั้นนะธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็เป็นพุทธวจนะที่มีมาตั้งแต่สมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวดไปเถอะจำพระสูตรไหนไม่ได้จำพระสูตรนี้พระสูตรเดียวถือเป็นรัฐธรรมนูญ ของพระพุทธศาสนาถ้าสวดได้อย่างนี้ท่องจำได้แบบนี้ปฏิบัติได้อย่างนี้ด้วยพระศาสนามีแต่เจริญรุ่งเรืองไม่มีวันเสื่อมสลายอย่างแน่นอนก็ขออนุโมทนากับทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะ
สาธุ
พอดีเลยโอ้โหดูสิเห็นไหมเป๊ะเลย นะโอเคละอ่ะโมทนาอ่ะฮะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวบูชาพระก่อนเดี๋ยวบูชาพระถ้าใครสงสัยเลยเดี๋ยวถามนะจ๊ะนะเผื่อท่านในมีธุระนะ <laughs> อ่ะบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พร้อมกันเลยนะพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์พงศักดิ์ ฐานิโยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
ให้บุญนี้ปกปักรักษาให้ทุกท่านและครอบครัวพร้อมด้วยหมู่ญาติขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดอะไรสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนาให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสวยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้ตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปตลอดชีวิตตลอดรอดฝั่งทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านเทอญ
สาธุ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะก็ มีซองให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมปัจจัยนะคะ
อ้าวเมื่อกี้มีคุณกฤษมีคำถามอะไรเอ่ย
ถวายบูชาธรรมพระอาจารย์ เรียนเชิญพี่กฤษค่ะ
มีคำถามอะไรถามได้
เรียนเชิญทุกท่าน พร้อมใจกันเลยนะคะวันนี้ เราก็เอาบุญกันตั้งแต่เช้าละ อีเชิญค่ะพี่กิตคุณทรายนะคะน้องนายน้องเนตรคุณแม่ปานีนะคะพี่แพท ทุกท่านเลยค่ะพี่ส้มนะคะ แล้วก็ท่านที่ได้ร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาอยู่ทางบ้านนะคะก็ส่งใจมาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
ให้บุญกุศลในครั้งนี้ปกปักรักษาให้ทุกท่านและหมู่ญาติขอให้เป็นผู้ที่มีแต่ความสุขมีแต่ความสว่างไสวในการสร้างบารมีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ มีอายุขัยที่ยืนยาวนานได้สร้างบุญได้สร้างบารมีกันไปนานๆธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองประสบโชคดีมีสิริมงคล สำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้ดีแล้วจงทุกประการ ได้เข้าถึงธรรมะที่สว่างไสว เข้าใจลึกซึ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแทงตลอดในความรู้ของครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมไปตลอดทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตลัง สัพพสิทธิภวันตุเต
สาธุ